ภูเก็ต เป็นจังหวัดที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ที่ผ่านมาได้จัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก ฟุตบอลเอเชียนคัพ และฟุตบอลระดับนานาชาติอีกหลายรายการ โดยมีสนามสุรกุลเป็นสนามที่ผ่านมาตรฐานและการยอมรับจากฟีฟ่า ขอเสนอตัวเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เข้าร่วมในโครงการ Vision Thailand โดยใช้ชื่อว่า Vision Phuket เพื่อขออนุญาตจัดตั้งสมาคมฟุตบอลจังหวัดภูเก็ต หรือ เอฟ เอ ภูเก็ต ซึ่งเริ่มต้นด้วยสโมสรสมาชิกจำนวน หกถึงแปด แห่ง โดยสโมสรสมาชิกที่มีความตั้งใจในการพัฒนาองค์กร จะต้องวางแผนการทำทีมอย่างเป็นขั้นเป็นตอน กำหนดหน้าที่การทำงานให้ชัดเจน มีนักฟุตบอลของสโมสรฝึกซ้อมทีมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน มีสนามแข่งขันเป็นของตนเอง โปรแกรมการฝึกซ้อมของทีม ตารางขั้นตอนการฝึกซ้อมของทีม ทั้งหมดนี้เป็นการทำทีมสโมสรเพื่อเข้าร่วมแข่งขัน โดยไม่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่ ซึ่งควรเริ่มต้นทำทีมตั้งแต่ทีมเยาวชน ไปจนถึงทีมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน เมื่อสมาชิกของ เอฟ เอ ภูเก็ต มีความพร้อมแล้ว ก็จะจัดลีกของจังหวัดภูเก็ต เพื่อให้สโมสรสมาชิกทุกทีม เข้าร่วมการแข่งขันและพัฒนาทีมให้มีศักยภาพดียิ่งขึ้นไป ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานั้น อนาคตของการพัฒนาวงการลูกหนังภูเก็ต ขึ้นอยู่กับว่าบรรดาสโมสรสมาชิกจะทุ่มเทและตั้งใจขนาดไหน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีสนามฟุตบอลอยู่ในพื้นที่ และเล็งเห็นคุณค่าของโครงการนี้ ดำเนินการจัดสรรงบประมาณเพื่อส่งเสริมกีฬา อันจะนำมาซึ่งประโยชน์ให้กับเยาวชนในท้องถิ่น รวมทั้งจะทำให้ Vision Phuket เป็นที่ยอมรับจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย โดยภูเก็ตจะถูกมอบหมายให้เป็นจุดศูนย์กลางการศึกษาเรียนรู้ฟุตบอลในภาคใต้ โดยใช้แบบจำลองสโมสรของ เอฟ ซี phuket ซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพ และถือว่ามีความพร้อมที่สุดในภาคใต้ มีผู้ฝึกสอนในระดับ A License B License C License จากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย โครงการ Vision Phuket จะทำให้ภูเก็ตมีศักยภาพในการต้อนรับสโมสรฟุตบอลอาชีพระดับโลก เช่น บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอีกหลายๆสโมสรจากต่างประเทศที่ต้องการเข้ามาพักผ่อนและเก็บตัวฝึกซ้อม รวมถึงแข่งขันกระชับมิตรกับสโมสรสมาชิกของ เอฟ เอ ภูเก็ต อันจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มการท่องเที่ยวโดยใช้กีฬาเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านที่มาร่วมกันสร้าง เอฟ เอ ภูเก็ต ฝันนี้จะเป็นจริงได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับท่านเท่านั้น